สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหวานแบบไทยๆอร่อยๆกันนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำฝอยทองอร่อยๆกันค่ะ สูตรนี้ฉ่ำมากเลยนะคะ ความหวานกำลังดีค่ะ มาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำน้ำเชื่อมใสก่อนค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวจะใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ น้ำเปล่าใช้ สี่ร้อย กรัมนะคะ หรือว่า สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใบเตยนะคะ สองใบค่ะ เดี๋ยวเวลาคนให้น้ำตาลละลาย พี่จะใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยนะคะ เปลือกไข่ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ประมาณ สาม ฟองค่ะ เริ่มแรกๆใช้ไฟกลางได้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ นี่นะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ ถ้าใครจะเอาเปลือกไข่ขยำกับน้ำตาลก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ นี่นะคะ ก็จะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ เปลือกไข่จะช่วยให้น้ำเชื่อมของเราใสนะคะ สีสวยค่ะ ใสๆเลยนะคะ ต้มจนเดือดจัดนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดจัดแบบนี้นะคะ ต้มต่อประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้เดือดนานๆหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองนะคะ นี่ค่ะ กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำเชื่อมใสนะคะ กรองเสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาที่ได้นะคะ ก็จะออกสีใบเตยนิดนึงค่ะ แล้วมาต่อกันที่ส่วนของน้ำเชื่อมข้นกันนะคะ น้ำเชื่อมข้นที่เราจะเอาทำฝอยทองค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำเปล่าผสมกลิ่นมะลิ หกร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใบเตย สาม ใบค่ะ ก็เปลือกไข่นะคะ สี่ ฟองค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ต้มไปให้เดือดนะคะ ให้เดือดจัดเลยค่ะ ทำเหมือนน้ำเชื่อมใสนะคะ แต่ส่วนนี้จะข้นกว่าค่ะ เพราะว่าเราจะเอาทำตัวฝอยทองนะคะ ส่วนน้ำเชื่อมใสเราก็จะใช้เวลาเราตักฝอยทองขึ้นมาแล้วก็เหมือนเอามาล้างความเหนียวอีกทีนึงค่ะ แต่เราไม่ล้างในน้ำเปล่านะคะ เราจะเอาล้างในน้ำเชื่อมใสค่ะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็ยกลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เติมกลิ่นมะลิลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกมะลิก็แช่น้ำเป็นน้ำแช่ดอกมะลิก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ก็กรองเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้จะกรองใส่กระทะไว้เลยนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของไข่เลยนะคะ ก็จะมีไข่แดงเป็ด สิบห้า ฟองค่ะ ไข่แดงไก่ ห้า ฟองนะคะ ไข่น้ำค้าง สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมกันแล้วก็กรอง สอง รอบนะคะ พี่ใช้เป็นผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะ ของพี่จะไม่ตีก่อนนะคะ ใครจะตีก่อนก็ได้ค่ะ ของพี่จะค่อยๆบีบลงแบบนี้เลยนะคะ พอเตรียมไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเปิดแก๊สนะคะ ต้มน้ำเชื่อมที่เรากรองไว้เมื่อกี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะต้มให้เดือดค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำเชื่อมเดือดนะคะ ก็จะมาเตรียมนี้เลยค่ะ ใบตองนะคะ แล้วก็ไม้แหลมค่ะ ที่สำคัญนี่ค่ะ กรวยนะคะ สำหรับหยอดฝอยทองนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้ำเชื่อมก็เดือดได้ที่นะคะ พี่ก็จะหรี่ไฟลงค่ะ ให้เดือดแต่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ ให้เดือดตรงกลางนะคะ พร้อมค่ะ เทไข่ลงในกรวยเลยนะคะ ใครจะใช้มือปิดด้านล่างกรวยก็ได้ค่ะ วิธีหยอดลงก็แบบง่ายๆนะคะ วนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการแผ่นหนาก็เอาหลายๆรอบนะคะ ของพี่จะใช้ประมาณ สามสิบ รอบค่ะ นี่นะคะ รอให้ไข่สุกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ค่ะ แกว่งไปแกว่งมานะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมใสที่เตรียมไว้นะคะ จะได้ไม่หนืดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาแบบนี้นะคะ ม้วนค่ะ ไม้กดหมุนอย่างนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าอยากได้ชิ้นใหญ่ก็ทำหลายๆรอบนะคะ เวลาเราเอาขึ้นก็ตักเศษออกด้วยนะคะ เศษไข่ที่เหลือค่ะ ถ้าน้ำเชื่อมหนืดก็เติมลงไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าผสมกลิ่นมะลิค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาม้วนกันแบบง่ายๆให้ดูอีกรอบนึงค่ะ เวลาม้วนไม่ต้องกดแรงนะคะ ค่อยๆม้วนไปแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็แต่งทรงด้านข้างนิดนึงค่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวม้วนให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนจัดจานค่ะ นี่เลยค่ะ จัดเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ฉ่ำมากเลยนะคะ ความหวานกำลังดีค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบทานจัดเลยค่ะ ฝอยทองอร่อยๆนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สามารถติดตามชมได้สองช่องทางนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครัวบ้านๆอาหารอร่อยทาง Facebook ค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ